ขออนุญาตเริ่มคลิปที่นี่
ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ก็ประจวบใช่ไหม
<laughs> ว่าจบ
กำลังไปบนเรือใช่ไหม
ใช่แล้ว
เมื่อก่อนนั่งที่รถตู้ใช่ไหมหลับหลับใช่ไหมทุกคนน่าจะรู้เคที่ใช่ไหมเจอเคที่ใดที่ไหนคะแบบโซเชียลมีเดีย
หลับ Kethy and George
Kethy and George ใช่ใช่ Facebook TikTok ทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดังมากดังมาก แล้วก็ วันนี้เป็นแบบกิจกรรมเกี่ยวกับแบบ ecotourism ใช่ไหมแบบ eco-friendly travel ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
แล้วสวยมากดูส
โอ้ยใช่ใช่
ิ
ใช่ ไม่ดูหน้าของเราดูวิวดีกว่า บรรยากาศดีแบบตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะวันนี้นอกจากที่เราจะมีใบน็อกให้ท่านได้ธุรกิจชุมชน
เพราะว่า
นะคะในส่วนของ บ้านลงชา แต่ว่าเนื่องจากมีฝนปรอยๆค่ะ เราก็อาจจะมีกิจกรรมให้ท่านบริการท่านรับอาหารและท่านก็มานั่งเด็กรักกุ้งอะค่ะวิสาหกิจชุมชน
พี่เคที่มีแบบ แมวไหม
ไม่มีแมว
เพราะว่าเรามีแบบ
มีหมาเยอะ
สุนัข 30 ก่ว่า
ใช
แล้วก็เราจะใช้สิ่งนี้จับปลาแล้วก็กินใช่ตอนเย็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่จริง
จริงๆเนี่ยคือลิปสติกของพี่ Kethy ที่ใช้หมดแล้ว
Because we're like soon to being like on the boat, so we have to wear jackets. This one is like a size M. แล้วก็แบบ safety first.
จะลงเรือกันแล้ว
อันนี้ไกลสุดปะ
ไปคุณ
แต่ต้องอยากไป เยอะ หนึ่งสอง
ที่เมื่อก่อนบอกว่ามีแบบ
ตอนนี้เรากำลัง
binocular ใช่ไหมแบบ spare
ล่องเรือถ่อ
ใช้ได้ไหม
เป็นเรือชาวบ้านของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อที่จะมาชมแบบนี้เพื่อมา
อืม
ส่องดูนกค่ะ
ส่วนใหญ่จะมากับชลประทานครับจากน้ำจากด้านบนที่เขาไหลลงมาครับ
อืม
แล้วก็กินได้ไหม
แล้วก็แพร่กระจายค่อนข้างไวมากครับ
กินได้ไหมน้องค่ะ
ไม่กินไม่กินไม่มีใครกินครับ
<laughs> หนูทำ เพราะดูเหมือน
ต้องส่งเสริมให้กิน
วะ เอาไปชุบแป้งทอดกรอบแทนผักบุ้ง
แต่กกกินได้ดิหน่ออ่อนมันนะ
กินได้ครับหน่ออันนี้หน่ออ่อนกินได้ครับ
ต้องส่งเสริมให้กินนะนี่
เขาก็คงจะกินอยู่แหละแต่มึงดูพื้นที่จะกินยังไงให้หมดอะ
แต่ก็มีแค่บางบ้านครับที่เขาหาแล้วก็มาทำกิน
งัวพอกินสิวะ วัวไม่กินเหรอฮะ
วัวไม่มีใครไม่กินครับ
ต้องเอาไปลอง
ไม่มีใครมาหาเพราะว่า มันกว่าจะได้หน่ออ่อนมาทีมันค่อนข้างยากเขากว่าจะดึงเพราะว่า โคนมันอยู่ค่อนข้างลึกใน นี้โคนต้นมันอยู่ค่อนข้างลึก
อืม
อันนี้เราจะไปจุดนี้นี่สามารถไปดูเขาจูบกันได้ไหมคะเนี่ย
อ๋อไม่ได้ครับคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
ใช่ครับ
ตอนเคมาเคอยู่ตรงไหนวะเขาจูบกัน
เราต้องนั่งรถออกไปอีกรอบหนึ่ง ต้องอ้อมเลย
มันจะอกแตกตายเพราะเขาจูบกันนี่แหละ
แล้วก็ที่นี่แบบน้ำลึกไหม
น้ำ ไม่ลึกมากครับประมาณเนี้ยครับ
ไม่ลึกอ๋อโอเค
ประมาณไม้ศอก
อุ๊ย
อ๋อโอเคยืนได้เลย
แล้วก็มันจะมีที่เป็นดินเลนด้วยบางทีขา
ยืนได้
บางจุด
ก็ยุบใช่ครับ
เดี๋ยวไปชายเขาจะลึกหน่อย
อืม
แกรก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  นกทะเลขาเขียวจะร้องว่า
แล้วก็ภาษาอังกฤษอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
โอ้
รู้ไหมเอา translate โอเค
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับศัพท์เลย
onion onion หรือเปล่า
ไม่
แห้ว
ไม่ใช่
แห้วเชฟแกริก แห้วทรงกระเทียม
อืมกระเทียม garlic garlic
แกริก
เชิญคุณ Kethy ไปเป็นอาจารย์สอน influ ที่ทำงานผม
อุ๊ย ค่ะมีบางอาจค่ะ
โดยเฉพาะสอนให้รองผู้อำนวยการผมพูดเป็นหน่อยได้ไหม อุ้ยนี่นกอีกตัวนึงเนี่ย
เราจะเห็นวัวเหรอ
วินหัว
บัวครับบัว
วัว
ดอกบัว
อ๋อดอกบัว
อ๋อฉันก็นึกว่าดาชาเห็นวัว
Is that a วัว อ๋อ ไม่ใช่ ที่ดอกบัว คือแบบ lotus ใช่ไหม
เดิม
โลตัส
อืม Lilies. And they're saying that there were like alien species because before they didn't have them.
สองหน้าผม
A lot of lilies.
แต่ว่าก็ขึ้นหนาแน่นเหมือนกันบางทีปลาที่เขา อาศัยอยู่เนี่ยครับบางทีเขาขึ้นมาเขาก็ลงไปในน้ำไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่มันขึ้นหนาแน่นมากด้วย
อืม
แล้วต้องทำไงอะคะ
เราทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันขึ้นเกิน
เอาไปทำสาระไอช็อกโกแลตดูไบ
อืม
คือเขาไม่นิยมเอามากินกันผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่เพราะอะไร ด้วย
อืม
แล้วก็บางช่วงที่ มันพื้นที่มันแห้งครับสาหร่ายพวกนี้ก็ตายหมดแต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่ยังมีพวกเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยครับที่ยังอยู่บนฝังดินอยู่มันก็ค่อยโตขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง อันนี้ครับซ้ายมือที่เห็นอันนี้จะเป็นบัวเผื่อนบัวพันธุ์ครับแต่ว่าดอกเขาไม่ออก
อ๋อ
ว่างั้น
เวลาท่องเที่ยวมาแบบอยากแล้วก็อยากเช่าเรือแบบนี้แบบ3 ชั่วโมงเท่าไหร่คะ
3 ชั่วโมงเท่าไหร่ครับเช่าเรือแบบนี้
3 ชั่วโมง
หรือเราจะไปบนเรือกี่โมง
ไม่แน่ใจต้องถามเรื่องผมก็ไม่ได้
คือส่วนใหญ่เขาจะรับเป็นรอบครับ
อืมหนึ่งรอบเท่าไหร่คะ
แต่ละที่เรามาหนึ่งรอบ หนึ่งอันนี้รอบหนึ่งประมาณเท่าไหร่ ลำผมไม่แน่ใจน่าจะอยู่ประมาณ600หรือว่า
Okay.
ถึง1,000ประมาณนี้
นานๆ
Okay.
แก้มก็มาช่วยถอดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็บน
อันนี้เขามาช่วยคนที่ไม่ใช่คนที่ถอดมาจาก
อ๋อ แล้วก็บนเรือกี่คนมานั่งได้สี่คน maximum
สี่คนครับสี่
ตรงนี้หรือเปล่าเขาจูบกันนะพี่
คนละฝั่งครับ
อ้าวเหรอ
เออ คือที่เรือนั่งได้สี่คนมันเป็นกฎของอุทยานด้วยครับเรือจะได้ไม่มากคนจะได้ไม่เยอะเกินไป
คืออะไรเนี่ย With these lotuses you can make like some kind of dish. แต่แบบไม่เคยเห็นในตลาดแบบขายดอกบัวทำไม
อะไรนะขายดอกบัวใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่บอกว่าแบบทำแกงส้มได้หรือ
ใช่มันจะ
แบบทำอาหารแต่ ทำไมไม่เห็นคนขายในตลาดแบบ
ไม่เห็นอะไรนะไม่เห็นกินดอกใช่
ใช่
คือจะบอกว่าไงดี
ยังไงนะ
ทำไมไม่เห็นคนกินดอก
แบบที่ประจวบหรือไม่เคยเห็นในร้านอาหารไทยแบบ dish กับ
อ๋อแบบนี้
อ๋อ
ดอกบัว
ใช่ไหมกินเลยใช่ไหม
คือ พวกสายบัวอะไรพวกเนี้ยครับส่วนใหญ่เขาไม่ได้แบบมีคนหามาเยอะด้วยส่วนใหญ่ชาวบ้านหาก็จะกินเองมากกว่าหรือว่าแบบจะขายตามตลาดแค่ไม่มาก
อืม
ขายไม่มากครับตามร้านอาหารจะไม่ค่อยมีไม่มีเลยมากกว่าครับเพราะว่า บางทีต่างคนที่เขามาท่องเที่ยวเขาก็ไม่รู้ว่ามันสามารถกินได้แต่ถ้าเป็นร้านอาหารตามแบบ
อืม
อาจจะเป็นร้านอาหารที่เราไปรู้จักคนพื้นที่แล้วให้เขาทำกินแบบนี้จะได้กินมาก
A little handmade pier that we're gonna go on to like a little hike there. And they did say that they have like monkeys. I'd like to see some.
ไปขยับเดินสัก
They're like so like natural and beautiful.
อู้
ปกติพี่ชอบแบบ hiking ไหม หรือ พี่
ข้างบนจะมีต้นมะขามที่ขวางปากถ้ำอยู่
ว้าทุกคน ต้นมะขาม
ที่ไปเชียงใหม่แต่ว่าไม่เคยแบบนี้ อู้
ก็แบบง่ายๆถ้าแบบใส่รองเท้าถูกต้อง
ฮะ ตอนที่คนเข้ามาเหรอ อ่าแล้วตอนเรือเทียบท่าแต่ว่าเยอะๆแบบนี้ยัง
So beautiful. A little out of breath. Saying that that's a tamarind tree that's like 100 or more years old. Pretty cool. It's like located in such a weird location, but I don't know who found it like that. แล้วก็กำลังแบบลง แล้วก็ลงยากกว่าขึ้น But like so good, like my new like hiking shoes. Keen shout out to you. รองเท้าแบบดีมาก ชอบ แล้วก็สไตล์เท่กำลังไปบนเรือ
ฉันขนาดฉันเดิน
สู้ๆ
Yeah.
อันไหนของเรา
กล้อง ล
Getting like more views of the birds and the lilies and just like the nature, because the total time that we were supposed to be here is like around 3 hours.
bye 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 bye. ฮะ อีกหลายยืนปะอีกหลายที่นะ
PKT rate this experience out of 10
ฮะ
out of 10 เต็ม10อันนี้แบบสนุกขนาดไหน
10
10
Yes. I เห็นนกมากมาย
อืม
I เห็นนกอีก้อง
ได้แบบเรียนรู้มากมายใช่ไหมแบบ lots of knowledge.
ใช่ แล้วก็ได้เห็นพืชหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืมเออได้เห็นสาลายแบบ
ใช่
เยอะ
สาหร่ายที่แบบว่าเป็นเถ้าแก่น้อย
เอ้ย
ไม่ใช่ล้อเล่น
เหม็นมาก
Aromatherapy
อ่าฮะ
อารมณ์มากมาก
ต่อไปเขาบอกว่าแบบเราจะพักผ่อนใช่ไหม
ไม่รู้เราจะไปไหนต่อ
เออ
เราจะไปดื่มน้ำดื่มท่ากันต่อ
เอาจริงๆได้เห็นใน itinerary เป็นร้านอาหาร
ใช่
ต่อไป
เป็นร้านอาหาร
เป็น organic farm
Organic Farm
ใช่น่าสนใจ
เดี๋ยวเราไปกินกัน
เรา เอ๊ะร้านอาหารชื่อ something Pranburi organic ใช่ไหม
208อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ไปดูต่อ
คือนะคะ
Private room, but like obviously there's gonna be other people.
ไม่หมดนะ
เปิด
ผมตักแล้วส่งไปเลยนะ
เพราะว่าเรียกว่าแบบ farm and cafe เขาแบบใช้วัตถุดิบจากสวนของเขาหรือเปล่า
พี่คิดว่าน่าจะใช่ เขาน่าจะมีสวนของเขา
น่าจะใช่
อืม แต่ว่าไม่รู้ว่าสวนอยู่ตรงไหน เพราะว่าเรากินอาหารเข้าไปแล้ว
อืม ใช่
ใช่
แต่แบบบรรยากาศดีมีสุนัขด้วยที่นู้น
ใช่ เหมือนมีน้องหมาตัวหนึ่ง
ครอบครัวเยอะแบบมากับเด็กคาเฟ่ก็ดีด้วยแบบแรงมาก
อืม
very strong coffee ใช่ไหม
จริงเหรอ อร่อยไหม
อร่อยนอนไม่หลับวันนี้
Strong
กาแฟเข้ม
แน่นอนอ่ะใช่เข้มข้น
ไม่หลับแน่นอน
We finished with lunch. Got my Americano pretty strong แล้วก็ต่อไปคือแบบ Elephant Sanctuary, something like a similar like a zoo. We're gonna get to our bus and head over there. ถึง ปรานบุรีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าช่วยอันนี้ไม่ใช่ที่แบบช้างอันนี้แบบเวิร์กช็อปใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ช้างไม่ใช่อันนี้คืออะไรคะ
ขนมต้มค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ให้ชาวบ้าน ปัจจุบันทำการท่องเที่ยวได้ 20 ปีแล้วค่ะ เราเริ่ม
เป็นมาจากของโครงการ UNDP ด้วยนะคะอยู่โครงการ UNDP นี่ก็ส่งเสริมของกุยบุรีมา 2 ปีแล้วเหมือนกันนะคะ มาในรอบนี้ก็มาในรูปกี่เปอร์เซ็นต์ดีน่าจะประมาณเกือบ10เกือบ70%ที่ทำเรื่องการเกษตรแล้วก็ใบสับปะรดหลังจากที่เราเดี๋ยวขอกันอีกนิดหนึ่ง
มารบกวนกับเราขึ้น เราก็เลยมีเรื่องกิจกรรมเรื่องครัวไทยไร่ พอมาเรื่องครัวไทยไร่แล้วนะครับ ก็เราก็ทีนี้เราก็จะมาเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งคือกลุ่มผึ้งเราเนี่ยจะเป็นผึ้งอนุรักษ์ของที่อยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
Overall, we looked at the process of how they use elephant poop mixed with some pineapple leaves, and then like they made paper out of it. เมื่อก่อนพี่เกดที่แบบทำกระดาษจากขี้ช้างใช่ไหมแล้วก็
เป็นครั้งแรกที่เคยเห็น
เออ
ไม่เคยเห็นเลย
มันก็เห็นเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อแม่บอกว่าโอ้ใช่ที่ประเทศไทยเขาทำกระดาษจากขี้ช้างแล้วก็หนูไม่เชื่อแต่เป็นสิ่งที่จริงว่า Amazing Thailand. The behind the process of Kethy and George.
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะพิมขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ จากมูลนิธิพาช้าง
And my mobile with you. Thank you.
ถึงช้างป่ากุยบุรีนะคะ Everyone's going to take photos, but I'll just film the atmosphere.
กล้องไหนยกมือเลยจ้า
คันละ6คน ไม่ต้องตกใจว่าอยู่หลังจะไม่เห็นครับ ช้างจะโผล่มาทักทายข้างๆรถ นะครับ แล้วเราจะไปถึงจุดที่จะสามารถจอดแล้วก็เดินลงไปดู6ท่านครับทีละ6ท่านนะครับ
So we're washing the feet, and they also wash the wheels of the car before going on the cars because it's like in case it's contaminated. There's like a lot of cars and it's like going in big batches. So if you come, then you gotta wait for the others.
น้ำตกที่ไม่มีทางเข้าอ่ะ
ก็เริ่มเปลี่ยนพืชแล้วค่ะยังปลูกยางพารามันก็ไม่ได้ผลเหมือนทางใต้เพราะฝนมันไม่ดีไง เขาก็เริ่มปลูกแต่เขาชาวบ้านก็พยายามเปลี่ยนแต่มันดีที่สุดก็คือสับปะรดอะค่ะเขาก็ยังต้องปลูกกันอยู่เพราะว่าการซื้อขายอะไรเนี่ยมันคล่องเพราะว่าโรงงานมันเยอะที่สุดในประเทศก็คืออยู่ที่ประจวบ
ด้วยตลาด
ด้วยตลาดอะไรมันง่ายมันคล่อง
นะ มันสับปะรดประจวบมันนานมามากแล้ว
มันใช่ค่ะใช่
มันต้องคือต้องดินตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องคือดินคือส่วนมากถ้าเป็นโพรงอะค่ะมันจะถ้าอยู่ตามริมน้ำอะมันจะอยู่ตรงที่หักเหของน้ำอะ
ใบตอง
ค่ะ
เขาอยู่กับพื้นครับธรรมชาติทั่วไป ฝูงกระทิงที่เราเห็น
เป็นเหมือนแบบส่วนกลางของหมู่บ้าน เป็นนิติบุคคลนะคะ มี
And how big is this like area? Like key kilometers, square meters? ไม่รู้
6,500,000
Okay, you เล่นใช่ไหม
ไม่ อันนี้จริงจริง
พูดจริงอ๋ออ๋อโอเค
650,000ไร่
แล้วก็มีสัตว์อะไรบ้าง
มีเก้า
เกาแล้วก็
กระทิง แล้วก็มี elephant
ได้ยินเขาบอกว่ามีเสือแบบดำด้วย
วัวแดง
วัวแดง
วัวแดงผสมพันธุ์กับกระทิง
อ๋อ
เป็นตัวแบบไหนไม่รู้ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่รอดู
อืม
yes น้องน้องเริ่มไม่เชื่อแล้ว
เราจะอยู่ที่นี่อีกกี่นาทีรู้ไหม
ประมาณ ไม่รู้
ไม่รู้ โอเค So helpful.
กูก็กลัวแต่น้องหรอก
The behind the scenes for Kethy and George. We're going to another point where there are like some kind of buffaloes.
ธรรมชาตินี่
โอเคไหมทำงานที่นี่มานานแล้วไหม
14 ปีแล้วค่ะ
4 ปี
เพราะถ้าไปได้
แล้วก็เริ่มทำงานที่นี่เพื่ออะไรแบบทำไม
อะไรเพราะว่าเราเป็นชาวบ้านใช่ไหมคะ แล้วเราก็อยากมีรายได้เสริมมีอาชีพเสริมเราก็เลยเข้ามาทำตรงนี้เพื่อเสริมรายได้ของเราค่ะ
Like the elephants are supposed to be like super close, and there's like supposed to be like seven of them. Like they're supposed to be like over here. They're even.
ออกจากไปอีกนั่นน่ะนั่นน่ะ
What?
5 4 3 และทั้งหมดนะครับ และทั้งหมดนี่ครับนี่คือความหลากหลายทางชีวภาพครับ รวมไปถึงการปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกันของมนุษย์แล้วก็สัตว์ป่า
โหดมากเลย
นี่หกเราเห็นหกตัวแล้วนะ นิว
เมื่อก่อนเราก็มีนะคะ เสือโคร่งอะแต่มาสำรวจทีหลังไม่เจอแต่เมื่อก่อนนะสำรวจเจอ10ตัวเลยเมื่อ20 ปีปี43
เราเอามาปล่อยได้ไหม
มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้ในธรรมชาติถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วอะมันจะไม่สามารถหากินได้ล่าเป็นอะไรแบบนี้เพราะมันให้อาหารมาโดยตลอด
สนุกไหมเคที่
Yes.
ไม่นานกับเรา outside สนุกกว่า แล้วก็ไม่ร้อน We're done with this. แล้วก็ต่อไปไม่รู้จะทำอะไรแต่แบบ plan อะไร เราได้น้ำแล้วนะ ได้น้ำแล้วก็รอทุกคนดำน้ำพักนิดนึงแล้วก็ไปรถตู้อีกหนึ่งครั้งนะคะเหนื่อยไหม
เหนื่อย มาก เขากลับกรุงเทพเหรอพี่นิว
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนไปห้องน้ำครับ
ขอบคุณที่ชวนมา เที่ยววันนี้นะคะ สนุกมาก
ค่ะ
แล้วก็
ดูหน้าพี่
หน้าพี่
ง่วงนอนมาก
พี่ทำงานเก่ง
Oh my god
แย่ โอเคกลับไปทานอาหารได้แล้ว
เอามาอาหารเดี๋ยวยี่จะเชิญมาด้วย
นี่
งานนี้เป็นคนตายเลย